只此今生就这样已足够。
ตอนที่151ทางเจ้าเพิ่งร้องจบ ชงเหลียงดีแต่ออกปากแซงทำเป็นคนดีโดยไม่เสียเงินสักแดง แต่สีเฟิ่งเหนียนไม่กล้าประมาท กลัวจะกลายเป็นนกกระสาหอยกาบตีกันชาวประมงได้ประโยชน์ ชงเหลียงขอเพียงสังหารสีเฟิ่งเหนียนในชิงชางได้ ก็จะเป็นคนงามความชอบครั้งใหญ่ต่อเปยมัง ดังนั้นสีเฟิ่งเหนียนต้องคอยระวังค่ายกระบี่ของถังหัวกวนและคอยป้องกันไม่ให้ชงเหลียงฉวยโอกาสเล่นงาน ยิ่งกว่านั้นผู้ทรงเกียรติอีกคนของจวนราชันมังกรก็ยังไม่ปรากฏตัว ถังหัวกวนใช้มือเดียวยันพื้นค่อยๆลุกขึ้น ที่ติดตามมาก็คือกระบี่ที่แขวนบนต้นทอ เริ่มสั่นไหวจะหล่นไม่หล่นแหล่ กระบี่ทั้งหมด40กว่าเล่มที่แขวนบนต้นทอ ต่างจอบลายกระบี่ใส่สีเฟื่องเหนียนอาคันตุกะไม่ได้รับเชิญที่ยืนกลางจัตุรัส มืออีกข้างของถังหัวกวนเริ่มกระทำมุทา เปลี่ยนมุทาดังดีดสายพินคงโหดูละลานตา สีเฟื่องเหนียนให้ความสนใจกับการฝึกปราณ หลังจากประจักษ์กับฝีมือของผู้ฝึกปราณสำนักกวนอิมแห่งนั้นไห่ มุทาที่ถังหัวกวนกระทำตอนนี้ น่าจะเป็นอัศนีไร้ซุ้มเสียง วิชาที่สูญหายไปแล้วของสำนักเต่าโบราณ สายฟ้าสีม่วงเวียนวนรอบ5 นิ้วของถังหัวกวน แต่ยังดูอ่อนด้อยกว่าสาอัศนีของหลิวเฮาซือ เพียงแต่กระบวนท่านี้ก็เพียงพอให้ได้รับการยกย่องเป็นผู้ทรงเกียรติแล้ว ผู้ฝึกปราณก็คือเครื่องยิงหินโจมตีเมือง อานุภาพการโจมตีทางไกล เรียกได้ว่าไม่มีผู้ใดเทียมทัน ต้องหาวิธีต่อสู้ระยะประชิดกับผู้ฝึกปราณถึงเป็นวิธีที่ถูกต้อง สีเฟิ่งเหนียนถือทวนด้วยท่าทีสงบ อีโหลโหลที่นั่งตรงธรณีประตู ยิ้มเยาะอย่างเย็นชา เห็นว่าสีเฟิ่งเหนียนเป็นไก่อ่อน มีวรยุทธ์ไปเสียเปล่า นางมองสีเฟิ่งเหนียนอย่างคนไม่ชำนาญชมดูความคลึกครื้น แต่ใบหน้าของผู้เชี่ยวชาญอย่างฉงเหลียงไร้รอยยิ้มหยัน ทำให้นางที่สังเกตสีหน้าผู้คนได้อย่างเก่งกาจถึงกับไม่ใคร่มั่นใจแล้ว เหมาปี้ซันและกู้เฟยชิงเป็นมือกระบี่เลื่องชื่อในพื้นที่นี้ เป็นมือกระบี่ของแท้ของจริงมากกว่ามือกระบี่ในจงหยวน บัดนี้มองเห็นปรากฏการณ์ประหลาด สายฟ้าม่วงเวียนวนรอบนิ้วของผู้ทรงเกียรติถังหัวกวน ทั้งสองลืมความขัดแย้งต่อกันในชั่วขณะเหมาปี้ซันถามเสียงเบาว่า หมอนั่นมองตาปริบๆปล่อยให้ผู้ทรงเกียรติสั่งสมสภาวะถึงขั้นสูงสุดแบบนี้หรือ ประมาทขนาดนี้ เป็นเพราะมีที่พึ่งหรือว่ามึนงงไม่รู้เรื่องกันแน่ กู้เฟยชิงน้ำเสียงหนักแน่น ฟานอ๋องผู้นี้ชื่อเสียงเฉาโฉ ในเมื่อทำให้เฉินจือเป้าเพชฌฆาตน้อยออกจากเป่ยเหลียงเองไปได้ แล้วเขาได้ครองบรรดาศักดิ์อ๋องอย่างราบรื่น ข้าว่า คงไม่ใช่ชนชั้นตื้นเขินอย่างที่โลกภายนอกเล่าหรือ มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นอย่างแรกย่อมมีที่พึ่งแน่ ฝีมือผู้ทรงเกียรติอัศจรรย์นั้นไม่เท็จแต่เป่ยเหลียงอ๋องใช่จะไม่มีกำลังสู้ ถึงขั้นแพ้ชนะยังกล่าวได้ยาก เหมาปี้ซันขบคิด ลูบเคราแล้วพยักหน้ากล่าวว่า แน่นอน ขอเพียงสมองไม่ถูกลาเตะ ผู้ใดเล่าจะเล่นมารนหาที่ตายที่ชิงช้าง คาดว่าหากไม่ใช่มียอดฝีมือคอยคุ้มกัน ก็มีตบะลึกล้ำอย่างแท้จริง ไม่เพียงแค่ศาสตร์ควบคุมกระบี่ก่อนหน้า ยังมีความสามารถก้นหีบอยู่อีก จู่ๆคาดไม่ถึงว่า สีเซียวชาวยุทธขั้นสอง จะมีบุตรชายที่เก่งกาจกว่าตนเองแบบนี้ เฮ้อ ข้าว่าหากมีพรสวรรค์แบบนี้ ผนวกกับมีคลังอาวุธของศาลาสดับคลื่น จะเป็นเปยเลียงอ๋องให้เหนื่อยแรงไปใหญ่ มีสู้ท่องยุทธภพจะดีกว่า ทำให้ฮ่องเต้วางพระทัย ดีไม่ดี อาจพระราชทานป้ายทองว่าอันดับหนึ่งในใต้หล้าให้อีก อีโหลโหลมองค้อนปราดหนึ่ง รูปร่างหน้าตานางเปี่ยมเสน่ห์ ยามค้อนควักยังเปี่ยมความเย้ายวน เหมาปี้ซัน เห็นสายตาหน้าพิสมัยของนาง ถึงกับจิตใจวูบไหว แอบเลื่อนฝีเท้าเข้าใกล้นางมากขึ้น อีโหลโหลนั่งบนธรณีประตู เหมาปี้ซันมองจากด้านบน เห็นร่องอกกลางเนินอวบอิ่มเบียดดันกันค่อนข้างชัดเจน แต่เหมาปี้ซันยังไม่ถึงขั้นเห็นราคาจนลืมชีวิต ได้แต่มองอีโหลโหลเป็นบุญตาเท่านั้น ต่อให้นางเปลือยกายต่อหน้า ก็ไม่กล้าแตะต้อง นี่คืออำนาจบารมีที่ร้ายกาจกว่าศาสตร์กระบี่ใดๆในโลก ปลายกระบี่ที่แขวนบนต้นท้อจ่อไปทางสีเฟื่องเหนียน ก่อนพุ่งซวบออก โจมตีทางตะวันออกและตะวันตก กลีบบุปผาปลิวว่อน เป็นทัศนียภาพงดงามน่าดูชม กระบี่เงาวับ40กว่าเล่ม และสายฟ้าสีม่วงที่เวียนวนรอบนิ้วถังหัวกวน ต่างทำนองแต่ให้ผลอย่างเดียวกัน สีเฟื่องเหนียนนึกเสียดาย กระบี่เหินบางเล่มถูกมนุษย์วิลาทำลายในการต่อสู้ที่นอกเมืองเสินอู่ ทำให้12ชั่วยามขาดพร่องไป ค่ายสะอัศนีของเขาจึงขาดความน่ายำเกรงไปมาก ไม่อย่างนั้น ไม่ว่าค่ายกระบี่เพรียกอัศนีของถังหัวกวนจะทรงพลังดุดันอย่างไร สีเฟื่องเหนียนย่อมไม่ต้องใช้ทวนเหล็ก แต่ใช้ค่ายกระบี่ต้านค่ายกระบี่ เขาต้านได้อย่างมั่นคงแข็งแรง ถังหัวกวนโจมตีไม่ได้ผลต้องล่าถอย อันที่จริง แก่นสารของ12กระบี่เหินของสุสานกระบี่ไม่ได้อยู่ที่ตัวกระบี่ แต่อยู่ที่เจตที่สั่งสมในกระบี่ นี่คือสิ่งที่เขาตระหนักรู้ ขณะทัศนาแสงอุษาขณะอยู่บนหลังคาในเมืองตนห่วง แม้ว่าหลายปีมานี้ สีเฟื่องเหนียนฝึกดาบหล่อเลี้ยงเจตกระแสพร้อมฝึกกระบี่ไปด้วย แต่ข้างกายมีชิงเหนียวธิดาของหวังซิ่วเซียนทวน มีทวนบัดดล หลิวเหยียนปิง และหานเหลาซาน จึงคุ้นเคยวิชาทวนอยู่บ้าง ทวนเหล็กอยู่ในมือ กวัดแกว่งเสียงดังขวับๆทุกครั้งที่ออกทวน ฟาดฟันกระบี่แหลมคมที่เข้าใกล้จนแหลกเป็นเศษซาก กระบี่40กว่าเล่มถูกทวนเหล็กโจมตีจนอ่อนแรง สายตาถังหัวกวนเคร่งเครียด อีโลโหล เหมาปี้ซันและกู้เฟยชิง นับว่าได้เปิดหูเปิดตา ชงเหลียงยังคงท่าทีสงบ ดอกท้อข้างตัวถูกรังสีกระบี่เฉือนฟันปลิวว่อนร่อนฟ้าเขาจึงยื่นมือออกคว้ามายัดเข้าปากเคี้ยว พลันเหลือบเห็น หนึ่งกระบี่ถูกทวนเหล็กหวดฟาดพุ่งใส่หน้า ชงเหลียงที่ยัดดอกท้อเต็มปากยิ้มเยาะ ปล่อยให้กระบี่เล่มนั้นลอยสวบเข้ามา เมื่อปลายกระบี่เกือบแทงหวังคิ้วชงเหลียงนั่นเอง เด่นชัดว่าชงเหลียงไม่ได้เคลื่อนไหว ถึงขั้นไม่โคจรกระแสปราณ กระบี่เหินพลันตวัดหมุนขวับขวับเหมือนนกนางแอ่นเริงร่าบินกลับรัง ลอยวนไปมาบริเวณไหล่ของชงเหลียง จนกระทั่งสภาวะกระบี่หมดสิ้นถึงร่วงตุ๊บตกพื้น จุดนี้ไม่กล่าวถึงอีโหลโหล อีกทั้งยอดฝีมืออย่างเหมาปี้ซันและกู้เฟยชิง เกรงว่ากระทั่งถังหัวกวนก็ไม่เข้าใจความลี้ลับอัศจรรย์นี้ มีเพียงสีเฟิ่งเหนียนที่เข้าใจ ยุทธภพเล่าลือว่า นั้นไห่มีสตรีมังกร ศาสตร์กระบี่เข้าถึงจิตวิญญาณ สตรีที่มีฉายาว่าไม้ท่านนิว เคยสำแดงทักษะฝีมือคล้ายอย่างชงเหลียงเช่นนี้ที่กิหาดโยเยียน ตอนนั้นกระบี่เหิน12เล่มที่มีคันกระบี่สมบูรณ์พร้อม บินเวียนวนดังผีเสื้อรอบตัวดารุณีนางนั้น โบยบินอย่างเชื่อฟังและว่องไวปราดเปรียวสำราญ ไร้ซึ่งรังสีกระบี่หรือรังสีฆ่าฟันให้เอ่ยถึง สีเฟิ่งเหนียนคิดอย่างเชิงฝีมือของชงเหลียง คาดไม่ถึงชงเหลียงก็จริงใจ เปิดเผยให้เห็นอย่างผ่าเผย ไม่ปิดบังพรสวรรค์คันกระบี่ของตน ถังหัวกวดลอบสาบส่งอยู่เงียบๆกดสองมือลง กระบี่ยันระลอกที่สองทะยานออกจากส่วนลึกในจวนราชันมังกร แต่มีเพียง50กว่าเล่มเท่านั้น สีเฟิ่งเหนียนออกจะดูแคลนขนาดของค่ายกระบี่ เขาเคยประกอบวีรกรรมยืมกระบี่หลายพันเล่มจากคีหาดโยเยียน ทั้งยังใช้ปุ๋ยหิมะร้อยหมื่นเชื่อมต่อเป็นกระบี่ ค่ายกระบี่ของถังหัวกวนอาศัยคาถา นับว่าไม่เข้าขั้นในสายตาของมือกระบี่เลื่องชื่อในปัจจุบัน แต่ดูแคลนก็ส่วนดูแคลน สีเฟิ่งเหนียนไม่ลืมลอบศึกษาศาสตร์ลี้ลับพิศวงที่ถ่ายทอดจากเขาหลงหู ทว่าตอนนั้นฉีเสียนเจินชักนำอัศนีสวรรค์สยบมารสวรรค์หลายตนของเขาจู่ลู่ แต่ศาสตร์ของถังหัวกวนเป็นเพียงลอกเลียนจนไม่เหมือนเดิม เมื่อฉงเหลียงเห็นสีเฟิ่งเหนียนสำแดงทวนอักษรโค้ง ก็ประหลาดใจจนอุทานออกมาคราหนึ่ง ตอนนั้น หวังซิ่วเซียนทวนบุกเปยหมั่งดังบุกแดนไร้ผู้คน ไม่ทราบยอดคนเปยหมั่งกี่คน ตายด้วยสีเคล็ดอักษรวิชาทวนของหวังซิ่ว เคล็ดอักษรทลายและหน่วงเหนี่ยวก็อำมหิตไม่มีใดเกินแล้ว เคล็ดอักษรโค้งยิ่งทำให้ยุทธภพเปยหมั่งในตอนนั้นออกสั่นขวัญแขวน ชงเหลียงนวดนวดสองตา ยิ้มเอ่ยว่า เป็นทวนอักษรโค้งของหวังซิ่วจริงๆ เจ้านมประเสริฐเลียนแบบสิ่งใดก็คล้ายสิ่งนั้น เปี่ยมสีสันเหมือนอย่างข้า ชั่วพริบตานั่นเอง ก็หันไปทำมือขอทวนเหล็กจากอีโหลโหล 3โค้งก่อเป็นรูปเป็นร่าง 9โค้งเป็นวงกลมเล็ก 81โค้งเป็นวงกลมใหญ่ อนุมานไปเช่นนี้ ตอนนั้น หวังซิ่วต่อสู้กับมนุษย์เกราะถึง3วัน3คืนเต็มๆ เล่าลือว่า โค้งสุดท้ายของหวังซิ่วครอบคลุมถึง3ลี้ นกโผผินตายสิ้น หญ้าแพรกแหลกลาน ทวนโค้ง ยามไม่โค้งข้าย่อมอาสัน ชงเหลียง ซึ่งซ่อนแซ่ฝังนามในดินแดนราษฎรอพยพมาโดยตลอด รู้สึกคันไม้คันมือเป็นครั้งแรก เคล็ดอักษรโค้งแฝงด้วยเคล็ดอักษรทลายและหน่วงเหนี่ยว ในเวลาอันรวดเร็ว ค่ายกระบี่ของถังหัวโกนก็ต้านทานไม่อยู่ โค้งสุดท้ายของสีเฟื่องเหนียนครอบคลุมทั้งจัตุรัส อีโหลโหลและคนอื่นๆ เห็นเพียงดอกท้อหมุนติ้วในวังวนตามพลังวัดอันแข็งกร้าว สีเฟื่องเหนียนตวัดทวนดังขวับ ควบคุมกระแสปราณภายในด้วยวิชาของสุสานกระบี่สกุลอู่ ภายนอกใช้เคล็ดอักษรของหวังซิว สำแดงทวนสายฟ้าของตวนป๋อเอ้อหุยหุย ขว้างทวนใส่ถังหัวกวน หลังซัดทวนออกแล้ว สีเฟื่องเหนียนก็หรี่ตา ออกจะผิดคาด ผู้อื่นหากตกอยู่ในสภาวะจนตรอกย่อมหลบหนีเอาชีวิตรอด แต่ถังหัวกวนกลับถือกระบี่ไว้มั่น รอให้ทวนพุ่งใส่ช่องท้อง ก่อนกระโดดโถมตัวแทงกระบี่ใส่สีเฟื่องเหนียน สีเฟื่องเหนียนเบี่ยงหลบหนึ่งกระบี่นั้น เหยียดแขนที่พันด้ายแดงออก กดศีรษะถังหัวกวนลงเบื้องล่าง บังคับให้เขาคุกเข่าตรงหน้า ถังหัวกวนโลหิตไหลออกจากเจ็ดทวารบนใบหน้า พยายามขยับปาก ในดวงตาไร้ความเครียดแค้น กลับเหมือนได้รับการปลดปล่อย เปล่งออกมาสองคำก่อนดับดิน จื้อ ไป